อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์เอาละเด็กๆ เดี๋ยววันนี้นะ เราจะมาทบทวนพยัญชนะ หน่วยการเรียนรู้นะคะ หน่วยนี้ที่เราได้เรียนกันไปมีตัวอะไรกันบ้าง เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ ตัวแรกเลยนะคะ เป็นพยัญชนะภาษาอังกฤษก็คือตัว K นะคะ Cake Kangaroo นะคะ ต่อมาตัว C Scissor Zebra นะคะ และต่อมาตัว X X Xylophone นะคะ และต่อมาตัว A นะคะ A ant มดนะคะ และ N nest รังนก สุดท้ายเลย M monkey ลิงนะคะ เด็กๆจำกันหมดหรือเปล่าเอ่ย ต่อมาเรามาดูภาษาไทยกันบ้างนะคะ ทอฐานเลยค่ะเด็กๆ เป็นตัวที่เขียนยากมากๆเลยนะคะ ทอฐานคล้ายคลึง เราเรียกมิมบัตและตัวทอผู้เฒ่าก็เขียนยากเหมือนกันนะคะ ทอผู้เฒ่าติเตียน เราต้องเชื่อฟัง ทีนี้เรามาดูตัวภาษาอาหรับกันบ้างนะคะสำหรับสัปดาห์นี้ตัวภาษาอาหรับที่เราจะต้องจดจำก็คือตัวซีนนะคะซีนไซยารอตุนรถยนต์ และเชนชัมซุนดวงอาทิตย์เอาละค่ะเด็กๆจำหมดไหมเอ่ยเด็กๆต้องจำได้อยู่แล้วแหละเพราะว่าเด็กๆเก่งนะคะ ความจำดีเลิศเลย คุณครูลาไปก่อนนะอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์